ฮะ เจ๊ยักษ์เตียงหัก ฮะเจ๊ยักษ์เตียงหัก ว่าแล้วเชียร์ต้องอยู่ไปกันไม่รอด ใช่ ว่าแล้วเชียว สมน้ำหน้า สวยก็ไม่สวย ใช่ สวยก็ไม่สวย หืม พี่ไผ่นะ ออกจะหล่อแมน handsome ไม่เหมาะสมกับนางสักนิด นี่นี่นี่ฉันว่าฉันจะวิดีโอคอลไปเยาะเย้ยนางสักหน่อย <laughs> ว่าไงจ๊ะเจ๊ยักษ์ได้ข่าวว่าเตียงหักหรอ
แหม ข่าวไวจริงนะพวกหล่อนทำไมเหรอ ว่างมากนักเหรอ จะบอกให้นะ ที่เตียงฉันหักเนี่ย